สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะหมุนไมดี่บนมือให้ครบ 999 ครั้งครับ ให้มันกลายเป็นโมจิแต่ก่อนอื่นที่ผมจะหมุนบนมือนะครับผมขอมาล้างมือก่อนนี่ครับอ่างล้างมือ ที่จริงเป็นแค่ถังนะครับ เราต้องล้างมือให้สะอาดเลยนะครับล้างมือให้สะอาด ล้างมือให้สะอาดพอล้างเสร็จแล้วก็ต้องเช็ดนะครับเช็ดเลย นี่ครับทิชชู่ นี่ครับ เราเช็ดเสร็จแล้วครับก็วางเสร็จ แล้วจะหมุนไม้ดี่บนมือนะครับ โอเคครับเราก็จะแกะก่อน นี่ครับเราแกะเสร็จครับ ผมมีเทคนิคครับสำหรับใครที่คิดว่ามันอาจจะยากนะครับ นี่ครับ บีบแล้วดึงออกมาครับให้มันเป็น สักสองส่วน แล้วก็วางบนมือนะครับแล้วก็กดกดกันครับกดกด อุ้ย หล่นเลย แล้วก็หมุนเลยนะครับหมุนหมุน พัก จบเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วปุ๊บ ว้าวครับท่านผู้ชม ดูครับโมจิ โอ้โหนี่ครับ ดูเลยครับ เห็นไหมครับถ้าไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผม จะเอาภาพให้ดูตอนจบนะครับ แล้วก็จะมากินกันเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวจะมากินกันเลยครับ รสชาติอร่อยมากครับ อร่อย อร่อยมาก การหมุนไมดี่บนมือผมคิดว่า มันดีมากแล้วก็อร่อยสุดๆครับผมให้นิ้วให้เลยครับกดไลค์ครับ แล้วผมก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ